สวัสดีครับกลับพบกับ PORJAI Rider อีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์ AAS Harley Davidson of Pattaya นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมมาชมกับรถ Harley Davidson ในตระกูล Softail ตัวท็อปที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือ Fat Boy 2021 ครับ โอเคครับก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับในสำหรับเจ้าตัวปี 2020 นะฮะก็วันนี้นะครับมีโอกาสเป็นปี 2021 นะครับเข้ามาใหม่เลยนะครับมาดูกันว่า จุดเปลี่ยนของมันเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวไล่ชมกันแล้วกันนะครับ ดูกันที่เรื่องของล้อกันบ้างนะครับ ก็ลักษณะของล้อยังคงเป็นลักษณะแบบอลูมิเนียมล้อตันๆแบบนี้เลยนะครับเนาะขนาดนั้นก็ล้อหน้านะครับอยู่ที่160/60 ขอบ 18 นะครับ นี่เป็นขนาดตันๆเลยนะฮะนี่ ยางก็ขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียวนะครับ มา ไล่กันมานะครับจุดที่แตกต่างเข้ามานะครับนั่นก็คือเรื่องของ ตัวครอบนะฮะนี่ครับนี่ตัวครอบทั้งหมดเลยนะฮะนี่ จากเดิมเนี่ยจะเป็นสีปัดเงาครับส่วนเจ้าตัวปี 2021 นั้นเนี่ยให้เป็นสีโครมมาหมดเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ สีโครมมา ทั้งชุดเลยนะครับคุณผู้ชม ชุดเลยนะฮะ ไล่ขึ้นมาครับก็เรื่องของ แฮนด์ก็เป็นสีโครมมานะฮะกระจกมองข้างก็เป็นสีโครมมานะครับนี่ ก็บอกว่า ให้ความดูแบบเป็นพรีเมียมมากขึ้นนะครับคุณผู้ชม ไล่กันมาครับเรื่องของตัวถังนะฮะ ก็มีแผ่นเพจนะครับเป็น Harley Davidson นี่มีดาวอยู่ตรงกลางด้วยนะครับอารมณ์แบบกัปตันอเมริกาเลยจริงๆครับอันนี้ต้องบอกว่าสวยถูกใจมากๆครับแล้วก็สีนี้นะครับเป็นสีใหม่เป็นชื่อเรียกว่า DeadWood หรือเปล่านะฮะผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้อีกทีละกันนะครับ ก็เป็นออกสีเขียวๆไม่ได้เข้มมากนะครับก็ออกอ่อนๆนะฮะคุณผู้ชมนี่ ขนาดถังน้ำมันก็อยู่ที่ 8.9 ลิตรนะคุณผู้ชมถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยครับ ถัดกันลงมาครับเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะก็ยังคงใช้เป็นเครื่องยนต์114 คิวบิกนะครับ 1,868 ซีซีนะครับจุดแตกต่างกันนั้นก็อีกหนึ่งจุดนั้นก็คือเรื่องของ ฝาเครื่องนะครับ ฝาเครื่องนี่ครับจากเดิมเนี่ยจะเป็นเหมือนอารมณ์ปัดเงานะฮะ แต่ปี 2021 นั้นเป็นสีโครมมาแล้วนะครับนี่ สวยงามมาพร้อมกับกองเปลือยนะครับนี่ผมเปิดให้ดูนะ นี่ครับ กองเปลือยก็เป็นสีโครมนะฮะ สวยงามเลยทีเดียวครับนี่ครับดูกันไกลๆ ถัดลงมาครับเรื่องของ บอร์ดพักเท้านะฮะก็เป็นขนาดแผ่นใหญ่เลยครับวางเท้าเนี่ยสบายๆเหมือนรถทัวริงเลยนะครับแป้นเบรกก็ขนาดใหญ่พอสมควรนะฮะนี่ พับได้นะครับนี่ พับแบบกรณีล้มแปะอะไรประมาณนี้นะครับนะส่วนนี้เครื่องยนต์ก็เป็นสีเงาหมดครับ ท่อก็เป็นสไตล์2ออก2นะครับนี่ไล่กันมาเลยครับปึ๊บ นี่ก็ดู กันไกลๆนะฮะนี่ ครับสวยเลยนะครับเพราะว่าดูความเป็นพรีเมียมมากขึ้นนะฮะแล้วก็บอกว่าสวยจริงๆครับ ไล่กันมาครับเรื่องของตัวโช้คหลังนะฮะก็สามารถปรับได้นะครับมี5ระดับนะฮะนี่ ปรับได้ครับ ไล่กันมาเรื่องของตัว ข้างๆนะครับตัวนี้เนาะผมไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรนะฮะก็เป็นสีโครมมาให้หมดเลยนะครับรวมถึงไฟเลี้ยวหลังนะฮะนี่ โครมกันเลยทีเดียวครับ ดูพรีเมียมกันจริงๆครับ ถัดมาเรื่องเบาะสักนิดนึงแล้วกันนะครับเบาะก็เป็นเบาะขนาดใหญ่นะฮะเบาะไม่ได้นุ่มแล้วก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปนะครับใหญ่อยู่พอสมควรครับนี่ นะครับแล้วก็มีเบาะคนซ้อนมาให้ด้วยนะครับนี่ รวมถึงพักเท้าคนซ้อนก็มีมาให้ ก็ น่าจะนั่งสบายครับ ตัวนี้ ไล่กันมาครับผมเรื่องของล้อหลังกันบ้างครับก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมครับเป็นล้อตันๆอลูมิเนียมแบบนี้นะฮะ ขนาดนั้นอยู่ที่ 240/40 ขอบ 18 นะฮะก็ใหญ่เลยครับ 240 นี่ไม่ธรรมดานะฮะนี่ผมให้ดู อวบๆครับ สวยๆเลยนะฮะ มา ถัดออกมาครับถัดมาเรื่อยๆก็เรื่องของไฟท้ายนะครับยังคงเป็น LED นะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับ ส่วนเรื่องของตัวยึดป้ายทะเบียนก็อยู่ตรงนี้นะฮะก็เหมือนเดิมครับก็สวยๆก็ถอดออกนะฮะโชว์ล้อหลังเต็มๆนะฮะนี่ มันมีความสวยงามอยู่นะฮะ ส่วนเรื่องของสีนะครับลวดลายนั้นมีการเล่นลายนะครับนี่เห็นไหม มีแบบเป็นลายเหมือนอารมณ์สี เขียวอ่อนๆนะฮะตัดให้มันเป็นริ้วลายนะฮะนี่ ระบบขับเคลื่อนก็เป็นสายพานนะฮะตัวบังสายพานก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะฮะนี่ แต่ตัวมูเล่นี่ มันออกเป็นสีแบบ สีอลูมิเนียมนะฮะดูแบบขัดๆสักนิดนึงนะครับสำหรับผมนะตอนนี้แต่ก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดจนเกินไปนะฮะ มา ไล่กันมาครับนี่ในเรื่องของพักเท้าคนซ้อนนะฮะฝั่งนี้นะ นี่เรื่องของ ครอบแข้งฝั่งนี้นะฮะก็เป็นสีโครมเช่นกันนะครับ แล้วก็มีเลข114ในเรื่องของการเกียร์นะครับก็เป็นโครเมียมนะครับ พักเท้าตัวนี้ก็เป็น แบบบอร์ดขนาดใหญ่นะฮะก็พับได้นะครับ ไล่ขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นเรื่องของตัวคาดตัวนี้นะฮะก็จะคงเป็น สีโครมนะฮะเปลี่ยนใหม่เป็นสีโครมแล้วนะครับนี่ไล่กันมามีสัญลักษณ์แฟตบอยมาด้วยนะฮะตรงนี้ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของหน้าปัดนะครับ เป็นเรื่องของ ฝา ฝาถังน้ำมันนะครับก็เป็นฝาหลอกหนึ่งฝาครับอันนี้คือฝาจริงนะฮะอยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนเรื่องของตัวเรือนไมล์นั้นก็ บอกแค่ เป็นเข็มเนี่ยคือบอกความเร็วนะฮะส่วนเรื่องรอบเรื่องอะไรต่างๆจะอยู่เป็นหน้าจอดิจิตอลตรงนี้นะฮะ มีระดับน้ำมันด้วยนะครับอันนี้ก็ต้อง โอเคแล้วแหละเพียงพอการใช้งานนะฮะ มาไล่กันดูประกับแฮนด์กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องของไฟเลี้ยวนะฮะตัว select ตัวแต่ไฟสูงนะครับไฟแบบไฟสูงแบบพลาดนะฮะ ก็ให้ความเป็นพรีเมียมสีโครมนะฮะนี่ สวยงามนะผมว่าดูพรีเมียมขึ้นนะครับ แล้วก็ฝั่งขวานั้นก็เป็นเรื่องของไฟเลี้ยวนะฮะสวิตช์ ปิดสวิตช์สตาร์ทนะฮะสวิตช์ off run แล้วก็สตาร์ทไฟ hazard นะฮะแล้วก็เรื่องของกระปุกน้ำมันเบรก อีกหนึ่งจุดครับเรื่องของ คลัตช์นะฮะก็ยังคงเป็นคลัตช์สายอยู่นะฮะ นี่นะครับก็ไม่ได้ แข็งแล้วก็ไม่ได้นุ่มจนเกินไปนะครับนี่ก็ คงความคลาสสิกมากๆครับนี่ครับดู สวยจริงๆครับผม โอเคครับก็มาพูดถึงเรื่องของราคาบ้างนะครับกับเจ้าตัว Fat Boy ปี 2021 นะครับ ในตัวเริ่มต้นนะฮะราคานั้นอยู่ที่ 1,119,000 บาทครับคุณผู้ชมก็ไม่มากไม่น้อยนะฮะ ส่วนเจ้าตัว คันข้างหลังผมนะครับเป็นสี Deadwood Green นะฮะคือออกเป็นสีเขียวนะฮะราคาตัวนี้เนี่ยเพิ่มมา 10,000 บาทนั่นก็คือ 1,129,000 บาทนั่นเองนะครับก็เพิ่มมา 10,000 เองน่าจะเป็นสีพิเศษของปี 21 เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของเรื่องของ two-tone นะฮะ two-tone ก็คือมี2สีนะครับนั้นตัวนั้นอยู่ที่ 1,139,000 บาทครับโอเคก็ ย้ำอีกครั้งครับเริ่มต้นนะสีดำนั้นอยู่ที่ 1,119,000 บาทครับก็เป็นรถที่ราคาเกินล้านในตระกูล Softail นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะฮะนั่นเอง ส่วนของเรื่องของเงินดาวนะครับดาว 20% นะครับอยู่ที่ 223,800 บาทนะครับ ผ่อน 36 เดือน อยู่ที่ 27,322 บาทครับ 48 เดือนนั้นอยู่ที่ 21,105 บาทครับและ 60 เดือนนั้นอยู่ที่ 17,375 บาทนะครับก็ถือว่า รถยนต์คันหนึ่งนะครับนะคุณผู้ชมนะราคาก็1ล้านกว่าแล้วนะครับก็ใครที่ชื่นชอบนะครับในตระกูล Softail แล้วก็ชื่นชอบในตัวของ Fat Boy นะฮะก็สวยงามครับนี่ครับชมกันชัดๆนะ สีนี้ก็ถ้าใครที่ชอบสีนี้ก็สวยอยู่พอสมควรครับแต่สิ่งที่ผมชอบขึ้นมาจากเดิมนั้นคือเรื่องของชุดที่มันเป็นสีโครมนั่นเองมันดูให้ความเป็นพรีเมียมมากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยผมว่าน่าจะตัดกันค่อนข้างที่จะสวยอยู่พอสมควรเลยครับดำเงานะ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะฮะ แล้วก็ส่วนเรื่องของโลโก้นี่ สวยจริงๆครับมีดาวด้วยนะฮะกัปตันอเมริกานะฮะก็ นี่ครับ สวยๆครับผม นี่ เป็นไงบ้างครับกับเจ้าตัว Fat Boy ปี 2021 นะฮะก็ต้องบอกว่า ดูมีความเป็นพรีเมียมมากขึ้นนะครับ ย้ำอีกครั้งกับราคาค่าตัวเริ่มต้นนะครับ 1,119,000 บาทนะครับถ้าถามผมแล้วนะฮะ ถ้า มีงบจำกัดหรือว่ามีงบพอสมควรเนี่ย กับราคานี้นะฮะถ้าเป็นผมนะผมกัดฟันนะฮะไปเล่น touring ดีกว่านะครับ หรือไม่ก็จะเป็นเจ้าตัวRoad King Street Glide นะครับเนาะก็ต่างกันประมาณสัก 100,000 ถึง 200,000 บาทนะครับนะแต่นี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับอันนี้เป็นมุมมองในความคิดเห็นของผมเท่านั้นเองนะครับก็ใครที่ชื่นชอบก็ลองเข้ามาชมรถหรือมาติดต่อสอบถามได้นะครับในที่ศูนย์ AAS Harley Davidson of Pattaya นะครับมีเซลล์บริการทุกท่านแล้วก็ทีมสวิตบริการอยู่ตลอดเลยนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการพามาชมกับเจ้าตัว Fat Boy ปี 2021 นะครับก็ สวยครับผมบอกว่าเลยสวยมากๆครับมีตังค์ที่จัดแล้วนะฮะ <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับจะพาไปชมรถคันไหนหรือไปรีวิวรถคันไหนขับขี่รถคันไหนก็ติดตามแล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ